สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาสรุปบทความ Understanding the Global Rise of Populism ซึ่งกล่าวถึงการเกิดขึ้นของกระแสประชานิยมทั่วโลก ประชานิยมไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ในยุคปัจจุบันได้ขยายตัวอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในยุโรปและสหรัฐอเมริกา จนกลายเป็นความท้าทายต่อระบบประชาธิปไตยและโลกาภิวัตน์ วันนี้เราจะมานำเสนอให้เห็นถึงความหมาย สาเหตุ และผลกระทบที่สำคัญค่ะ
ปัจจัยเสริมและตัวเร่ง นอกจากสาเหตุหลักแล้ว ยังมีปัจจัยเสริมหลายอย่าง เช่น การล่มสลายของคอมมิวนิสต์ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ที่ทำให้ไม่มีทางเลือกเชิงระบบอีกต่อไป และผลักดันตลาดเสรีสุดขั้ว วิกฤตการเงินโลกปี สองพันแปด ที่บั่นทอนความเชื่อมั่นในผู้เชี่ยวชาญและสถาบันการเงิน ความล้มเหลวทางนโยบายต่างประเทศ เช่น อิรักและลิเบีย ที่ยิ่งตอกย้ำภาพชนชั้นนำว่าไร้ความสามารถ รวมถึงการรับรู้ว่าดุลอำนาจโลกกำลังเปลี่ยนไปสู่เอเชีย ทำให้คนตะวันตกบางกลุ่มรู้สึกไม่มั่นคงและหันไปหาผู้นำที่สัญญาว่าจะกอบกู้ชาติ
บทความเสนอคำอธิบายหลัก ๆ สามแนวทางค่ะ บางคนมองว่าประชานิยมเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมืองเพื่อให้ได้อำนาจ โดยอาศัยสื่อดิจิทัลและการสร้างศัตรูทางการเมือง อีกแนวทางหนึ่งมองว่ามาจากความสูญเสียอัตลักษณ์และความหมายในโลกยุคโลกาภิวัตน์ ทำให้เกิดความแตกแยกระหว่างคนกลุ่มซัมแวร์ที่ยึดโยงกับท้องถิ่นและแอนนีแวร์ที่เป็นคนเมืองเสรีนิยม แนวทางสุดท้ายคือผลกระทบจากไฮเพอร์โกลบอไลเซชันและนโยบายเสรีนิยมใหม่ ที่สร้างความเหลื่อมล้ำ รายได้ตกต่ำ และทำให้แรงงานจำนวนมากในตะวันตกถูกกดดันจนหันไปสนับสนุนประชานิยมค่ะ ผู้เขียนยกหลายตัวอย่างเช่น โดนัลด์ ทรัมป์ ในสหรัฐอเมริกา ที่ใช้กระแสต่อต้านชนชั้นนำและโลกาภิวัตน์เป็นฐานเสียงเบร็กซิตในสหราชอาณาจักร มารีน เลอเพน ในฝรั่งเศส รวมถึงพรรคซีริซาของกรีซ ไฟว์สตาร์มูฟเมนต์ของอิตาลี และโปเดมอสในสเปน จะเห็นว่าประชานิยมไม่ได้จำกัดอยู่แค่ฝ่ายขวาหรือฝ่ายซ้าย แต่ปรากฏทั้งสองขั้ว ขึ้นอยู่กับว่าผู้นำจะอ้างตนเป็นตัวแทนของประชาชนในรูปแบบใด
ความหมายและลักษณะของประชานิยม ประชานิยมหมายถึงแนวคิดทางการเมืองที่อ้างตนว่าเป็นเสียงของประชาชน เพื่อต่อต้านชนชั้นนำหรือกลุ่มอำนาจที่ถูกมองว่าไม่ทำเพื่อส่วนรวม ลักษณะร่วมที่มักพบคือ ความไม่ไว้วางใจชนชั้นนำ การต่อต้านต่างชาติและคนแปลกถิ่น การไม่เชื่อสื่อหลักหรือผู้เชี่ยวชาญ และความไม่ชอบเมืองใหญ่หรือชนชั้นกลางสมัยใหม่ ซึ่งทำให้ประชานิยมกลายเป็นพลังทางการเมืองที่ดึงดูดใจคนกลุ่มหนึ่งในสังคม
ผลกระทบและข้อสรุป คำถามสำคัญคือ ประชานิยมคุกคามโลกาภิวัตน์จริงหรือไม่ ผู้เขียนชี้ว่า แม้เรายังไม่เห็นการถดถอยของโลกาภิวัตน์อย่างชัดเจน แต่ความเชื่อมั่นและการสนับสนุนได้อ่อนตัวลงเรื่อยๆ ซึ่งอาจนำไปสู่ความท้าทายในอนาคต ข้อเสนอของไมเคิล ค็อกคือ แทนที่จะมองประชานิยมเป็นเพียงภัยคุกคาม เราควรเข้าใจรากเหง้าความไม่พอใจและความรู้สึกไร้อำนาจของประชาชน เพื่อหาทางแก้ไขเชิงนโยบาย ทั้งในมิติการจ้างงาน การลดความเหลื่อมล้ำ และการฟื้นความเชื่อมั่นต่อสถาบันประชาธิปไตย
ทั้งหมดนี้คือสรุปประเด็นจากบทความ Understanding the Global Rise of Populism เราเห็นแล้วว่าประชานิยมไม่ใช่เพียงแค่คำพูดสวยหรูของนักการเมือง แต่คือเสียงสะท้อนความไม่พอใจ ความกลัว และความหวังของผู้คนจำนวนมหาศาล มันคือสัญญาณเตือนว่าระบอบที่เรามีอาจยังไม่ตอบโจทย์ทุกคน สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่การตำหนิประชานิยม แต่คือการทำความเข้าใจว่าทำไมคนถึงเลือกมัน เพื่อที่เราจะได้ออกแบบสังคม การเมือง และเศรษฐกิจที่ยุติธรรมกว่า และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ท้ายที่สุด ประชานิยมอาจเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เห็นว่า